หมู่1แอลคาไล Li ลิเธียม Na โซเดียม K โพแทสเซียม Rb รูบิเดียม Cs ซีเซียม Fr แฟรนเซียม ธาตุหมู่2โลหะแอลคาไลเอิร์ธ Be เบริลเลียม Mg แมกนีเซียม Ca แคลเซียม Sr สตรอนเซียม Ba แบเรียม Ra เรเดียม ธาตุหมู่3ครับ B โบรอน L Al อลูมิเนียม Ga แกลเลียม In อินเดียม Tl แทลเลียม ธาตุหมู่4ครับ C คาร์บอน Si ซิลิคอน Ge เจอร์เมเนียม Sn ทิน D บุก Pb เลดตะกั่วครับ ธาตุหมู่5ครับ A ครับ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส As อาร์เซนิก สารหนู Sb แอนติโมเนียม พวง Bi บิสมัท ธาตุหมู่6ครับ O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์กำมะถัน 4 Se ซีนอน Tl แทลเลียม Po พอโลเนียม ธาตุหมู่7ครับ F ฟลูออรีน Cl คลอรีน Br โบรมีน I ไอโอดีน Ag แอสทาทีนครับ หมู่8ครับ He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอน Kr คริปตอน Xe ซีนอน Rn เรดอนครับ ธาตุทรานซิชันครับ Sc สแกนเดียม Ti ไททาเนียม V เรเดียม Cr โดเนียม Mn แมงกานีส Fe เหล็ก Co โคบอลต์ Ni นิกเกิล Cu คอปเปอร์ Sn ซิงค์ สังกะสีครับ
ไอลีโซบูรูซีแฟนเบแมแคนสตอนแบลิน โบอารูแก้วอินเทลคาซีเจอดีตากัวคา ซีเจอดีตากัว ในฟอร์ดนูพวงบีดออกสันเช เทโพโร ฟูเค บวยแอดฮีนีอาคิมซีนิดฮี นีอาคิมซีนิด สาวแคนไทยวาโค แมงเล็กโค นิดขอบสิง สาแคนไทยวาโค เล็กโคนิด ฮิตขอบสิง